สวัสดีครับ คลิปย่านเก่าเล่าอดีตสำหรับคลิปนี้แอดมินพามาเลาะแถวถนนพระสุเมรุ แยกวันชาติถนนบวรนิเวศ สิ้นสุดที่ถนน สิบสาม ห้างนะครับ เริ่มสตาร์ทก็ตั้งแต่นั่นแหละ เข้ามา ถนนพระสุเมรุ ฝั่งทางด้านราชดำเนินนะครับ ก็เข้ามาก็มีการก่อสร้าง สถานีรถไฟฟ้า สถาสีม่วงนะครับ สถานีผ่านฟ้าลีลาศ แอดมินก็เก็บบรรยากาศมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ธุรกิจกิจการต่างๆไม่พลาดนะครับ เขาก็ไม่ปิดนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการก่อสร้าง ก็ก็จะมีถนน มีบอกรายละเอียดที่จะเข้าไป ให้สะดวกนะครับ หมายถึงไปฝั่งทางตรงข้ามฝั่งที่แอดมิน เดินอยู่นี่นะครับ เพราะว่ามันเป็นถนนเดินทางเดียว ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเดินมาก็ต้องเลี้ยวเข้าไปเนี่ย ก็จะมีป้ายบอก ต่างๆว่าร้านนู้นให้เข้าให้เลี้ยวตรงไหนซอยไหนเนี่ย ก็ ก็น่าเห็นใจอยู่นิดนึงนะครับ ช่วงนี้เพราะว่ากำลังก่อสร้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรมาก ส่วนจริงๆแล้วถนนเส้นนี้จะเป็นเส้นหลักของนักท่องเที่ยวที่จะเดินกันให้ขวักไขว่นะครับ แต่ว่าตรงช่วงนี้ก็เดินกันประปราย เพราะว่า ยังมีการก่อสร้างสถานีรถไฟสายสีม่วงอยู่นะครับ ก็ แอดมินก็เดินมาเมื่อสักครู่เห็นป้ายบอกว่าจะมีการอนุรักษ์ ตึกเนี่ยก็คงจะ ยังมองไม่เห็นนะครับ ต้องเขาให้ทำเสร็จก่อนคงจะสวยน่าดูแหละนะครับ ตรงนี้เพราะว่า ตึกเก่าโครงเก่าเขาก็ เก็บไว้เพื่อที่จะทำให้นะครับ นี่ก็มาดูอีกทำให้ใหม่นะครับ อันนี้ก็มาดู ตึก หรือว่าอาคารพาณิชย์แบบเก่าๆที่สวยงามนะครับ ในแนวคลาสสิก ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ บนถนนพระสุเมรุ ถึงตรงนี้ก็ แอดมินก็จะเก็บภาพที่เป็นตึกแถวแล้วอาคารพาณิชย์นะครับ เผื่อว่ามีแอด แอดมิน คิดว่านะ เผื่อมีคนชอบตามที่แอดมินชอบนะครับ ก็คือช่วงนี้ก็ชอบมาดูตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์ สมัยเก่าๆกันบ้างเนี่ย คิดว่าน่าจะเกิน หกสิบ หรือบางทีบางตึกนี้เป็น เจ็ดสิบ ก็มีนะครับ เจ็ดสิบ ปีเกือบร้อยปีก็จะมี แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าตึกไหนกันบ้าง แต่ที่แน่ๆเนี่ย ตึกเก่าแก่แน่นอนนะครับ เพราะว่าในย่านนี้เขาก็เป็นย่านเก่าแก่อยู่แล้ว ตัวนี้เดินมาจนถึงแยกวันชาตินะครับ แยกวันชาติหรือว่าแยกเฉลิมวันชาติเนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นถนนประชาธิปไตยฝั่งขวามือก็จะมีสะพานเฉลิมวันชาติ หรือว่าสะพานวันชาติแล้วแต่จะเรียกนะครับ คนไทยก็ชอบเรียกสั้นๆก็สะพานวันชาติ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นถนนดินสอนะครับ ก็ ถือว่าเป็นแยกตัดระหว่างนะครับ พระสุเมรุดินสอแล้วก็ ถนนประชาธิปไตยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นย่านเก่าแก่ ที่ ตามข้อมูลนะครับ หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยชนะสงครามกับ ฝ่ายที่ชนะเนี่ยนะครับ ก็ ทำตรงนี้แหละเป็นถนนประชาธิปไตยแล้วก็เป็น สะพานวันชาติฉลองกันนะครับสำหรับในช่วงปีนั้นนะครับ แอดมินเดินเลาะตรงถนนดินสอมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไง ตรงนี้ธุรกิจหรือกิจการเนี่ย ก็คือเหมือนว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็แต่ก็ไม่ได้เน้นชาวต่างชาตินะครับ จะเน้น ชาวท้องถิ่นหรือว่า local นิดนึงนะครับ เพราะว่าจะเป็น ในเรื่องของการ ทำมาค้าขายซื้อขาย แบบ พวกธงชาติพวกเครื่องดินสอเพราะมันใกล้โรงเรียนปากกาดินสอพวกอะไรก็จะมีนะครับ แต่ว่าที่สำคัญตรงนี้แอดมินเดิน มาผ่านแถวแถวตึกเก่าๆนะครับ ก็เก็บภาพมานิดนึงนะครับ สวย สวยงามเลยทีเดียวนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นตึก สองชั้น ตึกแถวและอาคารพาณิชย์ในรูปแบบสองชั้นซะเยอะนี่ฮะ ก็จะเป็น pattern เดียวกันก็คือแนวออกจะโทนสีเหลืองนะ แอดมินจะเดินเรียบเรียบฝั่งวัดบวรนะครับ ตรงนี้ก็จะ เน้นดู อาคารพาณิชย์หรือว่าตึกแถวเก่าๆนะครับ ก็เลาะมาทางวัดบวรที่วัดแอดมินไม่ได้เข้านะครับ แอดมินจะเดินข้างนอกนะครับ แต่วัดนะสวยแน่นอนอยู่แล้วล่ะ ก็คือรู้อยู่นะครับเคยไป แล้วก็ทีนี้มาถึงช่วงนี้ก็จะเป็น ตรอกบ้านพานถมแล้วครับ แล้วก็ต่อมาด้วย หอสมุด มกุฎราชวิทยาลัยนะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหอสมุด มหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนั้นก็จะมี ข้าวต้มบวรนะครับที่มีชื่อนะฮะแถวๆนั้นแหละนะครับ ก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ฝั่งทางด้านวัดบวรแหละนะครับ ก็ดูบรรยากาศนิดนึงตรงด้านหน้าเหมือนว่าจะมีงาน ก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าหรือเปล่า อันนี้ก็ ไม่น่าจะพลาดนะครับ ตรงนี้เห็นมีการก่อสร้างเนี่ย ก็โอเคนะครับ มาถึงตรงนี้ก็ถนน ถนนพระสุเมรุนะครับ เห็นป้ายแวบๆมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยครับมาดูแนวถนนบวรนิเวศนะครับ ตรงนี้ถนนบวรนิเวศกับถนนสิบสามห้างจะขนานกันนะครับ คู่ขนานกัน คนละฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนน บวรนิเวศฝั่งโน้นที่เห็นตึกเหลืองๆนะฮะ ประมาณสี่ชั้นเนี่ยที่แอดมินแพลนกล้องไปให้ดูเมื่อสักครู่นี้ฮะตรงนี้เดินข้ามมาแล้วเนี่ยก็คือถนนสิบสามห้าง ซึ่ง แต่ก่อนเนี่ยก็เคยมีหนังนะครับเรื่องสองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองที่เขาเคยมาถ่ายทำตรงนี้แหละนะครับ คือถนน สิบสาม ห้างนี้ไม่รู้ว่าห้างไหนอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็ไม่เห็นมีรายละเอียดนะครับแอดมินก็ดูอยู่ ดูข้อมูลไม่มีก็เลยอ่ะ มาก็มาดูกันแบบสดๆนี่แหละมาเดินดูกันเลยนะครับ ถ่ายคลิป เดินมาริมถนน สิบสาม ห้างนะครับ ตรงนี้ก็เดินกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ที่ขายดีๆก็พวกร้านอาหารร้านเสื้อผ้านะครับ ก็ดูกันตามนี่เลยนะครับ ภาพปรากฏนี่แหละเนี่ย นี่จะเป็นห้างต่างๆนี่หรือเปล่านะครับ แต่ไม่รู้ว่าห้างไหนกันบ้าง ก็จะเป็นการเดินทางตามแนวถนน สิบสาม ห้างนะครับ คลิป ย่านเก่าเล่าอดีต สำหรับคลิปนี้มารับชมในย่านถนนพระสุเมรุ แยกวันชาติ ต่อมาด้วยถนน บวรนิเวศและสิ้นสุดจุดกันที่ตรงถนน สิบสาม ห้างคือตรงนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ สำคัญที่สุดนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ